ขอขั้นตอนต้นหน่อยเลยครับผม ลิงก์ map ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยอยู่ใต้ description นะ อย่าลืมไปรับกัน ด้วย เอ้ยอย่าลืมไปกดเข้ากันได้ โอเค แค่นี้แค่นี้แหละ เอาแล้วผมทุกคนก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะผมอยู่ผมอีกแล้วนั่นเองนะผม Fuwaki เลยนะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนรับของฟรี ใน map ของอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะ น่าจะคนเป็นของแบบนี้นะ เป็นปีกที่แจกฟรีนั่นเองนะครับผมนะ ใครที่ อยากได้แบบว่าของประกอบหรือว่าเป็นของด้านหลังมันเท่ๆเนี่ยก็เข้ามารับกันได้นะครับผม ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปุ่มติดตามผมด้วยนะ เราจะได้ไปสู่ 1,000 sub กันได้สักทีนะ ก็จะได้หาของมาแจกด้วย ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ย แล้วก็ใครที่กดแล้วเนี่ย ผมขอให้ทุกคนไปดูโฆษณานี้สักแป๊บนึงแล้วกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูโฆษณากันเลย ทุกคนครับ ขออนุญาตโปรโมทสักแป๊บได้ไหมสำหรับใครที่เหงาเนี่ยไม่มีเพื่อนคุยเนี่ยเชิญทางนี้เลย ดิสนี้เป็นดิสที่มีคุณภาพ community โคตรดีสำหรับใครที่ไม่มีเพื่อนเนี่ยเข้ามาได้เลยนะ ดิสนี้จะมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งในดิสนี้เนี่ยตอนนี้มีแจกยศพิเศษอยู่นะครับ มีกิจกรรมแจกเยอะโคตรไม่ว่าจะเป็น toy code หรืออะไรก็ตาม เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆพวกเหงาเข้าใจป่ะเข้ามาเดี๋ยวพี่จะเข้าไปนั่งคุยด้วยเนาะก็เล่นเกมอะไรก็บอกด้วยนะเดี๋ยวพี่อาจจะโหลดมาเล่นด้วย แนะนำได้แนะนำก็ลิงก์ดิสอยู่ใต้ description หรือใต้วิดีโอเลยนะครับผมโอเค ขอโฆษณาแค่นี้แล้วกันนะ อาจจะพูดผิดมั่วๆมั่วๆตัวๆบ้างนะครับผมก็เข้ามากันนั่นแหละไปดูคลิปต่อได้เลยไปก็ถ้าผมวิธีแรกเนี่ยให้เราทำการเดินมาที่บูธตรงนี้เลยทางด้านต้นคลิปเลยนะ ผมจะเห็นว่าผมเนี่ยเกิดตรงกลางแล้วผมก็เดินเข้ามาในนี้ หลังจากที่เดินเข้ามาในนี้เสร็จเนี่ยให้เรามายืนคุยกับ NPC ตัวนี้นะผมเพื่อเป็นการเริ่มมินิเกม และหลังจากนั้น เขาก็จะวาร์ปเราไปที่มินิเกมนะครับผม ซึ่งมินิเกมนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบก็ได้นะครับฮะตามที่เขาระบุไว้นะ ก็เป็นมินิเกมที่แบบว่า เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันนะว่ามันเป็นมินิเกมยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูมินิเกมกันเลย เดี๋ยวจบแล้วจะบอกว่าให้กดออกยังไง เพราะผมว่ามันต้องมีคนงงบ้างแหละตรงเนี้ยเพราะตอนแรกผมก็งงเหมือนกัน โอเคไปดูเลย ซึ่งมินิเกมนี้นะผมก็จะเป็นแบบว่าในหนังเรื่องดังสักเรื่องนั่นแหละนะท่านผู้ชมเป็นแบบว่าเดินหยุดเดินหยุดอะถ้าสมมุติอะเราเดินไปแล้วเราไปหยุดแล้วสมมุติบอลมันกลิ้งมาโดนเราพอดีเนี่ยเราก็จะโดนออกจากเกมนั่นเองนะครับผมนะดู โอ้ ผมตายผมจะเกิดตรงนี้ มันก็จะมีให้เรา reload ก็คือรีเข้าไปเล่นใหม่ก็อย่ากดนะทุกคนเปลือง และซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เราก็จะไม่สามารถ reset ตัวละครได้ผมแล้วกดเข้าไปที่ว่า go ข้างบนนะผมแล้วก็กด return to top to lobby อะไรสักอย่างนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็จะ warp กลับมาตรงนี้ ตรงที่แรกก่อนที่ตอน warp มาตรง NPC อ่ะจากที่เรา warp มาตรงนี้แล้วนะผมเราหันขวาแล้วก็เดินไปหาปีกเลยนั่นเองนะครับ เดินไปเลย เดินไปแล้วก็ไปลองคลิกที่ปีกดูนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเช็คที่ inventory ได้เลยนะครับผมปีกน่าจะเข้ากระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นก็เดี๋ยวผมเอามาใส่ให้ดูแล้วกันนะครับผมลองมาใส่ให้ทุกคนดูแล้วแล้วผมปีกก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆนะท่านผู้ชมผมว่าดีเลยอะ โมเดลมันดีมากนะ ก็เท่เอาไว้แต่ง map กันได้นะผม ถูกใจของฟรีเนี่ย ทุกคนต้องชอบอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แน่นอน ก็ได้ผมทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมคลิปนี้อาจจะดูแบบ เฉยๆช้าๆนิดนึงเพราะว่าง่วงนะ รู้สึกว่าเพลียมากเลยเดี๋ยวนี้โอเคก็ อย่างน้อยผมก็มาทำคลิปวิดีโอลงให้ทุกคนได้ดูนะก็ผมว่าผมก็แคร์ ในช่องทางนี้พอสมควรนะก็ นั่นแหละท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกการรับชมการรับฟัง แล้วก็คนที่ติดตามด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใน stream หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ฮู้